ไปไหนกัน ฝนตกหนัก มดหาที่อยู่แล้วค่ะ มดบุกบ้าน เห็นไหมคะ มดบุกบ้าน เต็มเลย ฝนตกหนัก มดหาที่อยู่ ไปไหนกันก็ไม่รู้นี่ เต็มเลยจ้ะ มดบุกบ้านแล้ว เต็มเลยค่ะ มดอะไรเนี่ย มดเงี้ย กัดเจ็บเด้อนี่